เป็นผู้หมวดแล้วมันต้องใส่เฟอร์นิเจอร์นะเป็นพวกพลาสติกแข็งอ่านี่เวลาเวลาเข้าก็เอาคล้องเข้าเลยนี่เขาสายเข็มขัดเนี่ยสายเข็มขัดมันก็จะไปลอก ให้พากันหัดซื้อมาใส่นี่คือกระบอง อันนี้ก็อ่านี่ก็ซองกระบอง
หยุดจ่าปอ
นี่เห็นไหมนี่ก็ซอง
เอาใส่ซองใส่ซอง
อ่า
เออรีวิวใส่ซองอ่าใส่ซองหมดนี่
แม่
เออเนี่ยครับของแท้รีวิวครับระดับผู้กองรีวิวเองครับโอ้โหสุดยอดครับ
อืม
ต่อไป
ของมันต้องมี
แกะครับแกะครับแกะเลยแกะเลยอืมแบบของมันต้องมีแกะเลยครับ
อันนี้ก็ตัวใส่กระบองแบบตัวนอกนะ
ไฟสายไฟฉายตัวนี้
โอ้ยใช้ว้ายไฟสายยังไม่ได้ซื้อ มันเล็ก อันนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวหาย
อ้ายมันขยายได้อยู่
ต้องใส่ไฟฉายอืมโอ้สุดยอดครับ
อืม
โอ้สมแล้วกับพบพบร้อยพบร้อยนั่น
ไฟฉาย อืมสุดยอดครับ
ในการแล้วอ่ะ
ในการกับไฟฉายซองครับโอ้โหของแท้ครับดูครับ
ว้าย
อันที่ซื้อมานี้ไม่ได้เอาเงินมาจากไหนนะ
ความวิวกระบอก
มาจากเบเลียง
อืม
เบเลียงปั่นจักรยาน แล้วก็เบเลียงกล้องห้วยไร่
เออกระส่วนแล้วบ่มีผู้ใดไปน้ำเนาะไม่บอกปอ
อืม เนี่ยครับสุดยอดสุดยอด
เออ
เยี่ยมยกมือยกโป้ยกโป้เออเยี่ยม